อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
แปแชร์มีข่าวดี เพรสเนลคิมเพมเบ้กลับมาลงซ้อมอีกครั้ง ซึ่งเป็นข่าวดีก่อนเกมลีกวันศุกร์นี้ กองหลังวัย 27 มีปัญหาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังทางซ้าย ส่งผลให้พลาดช่วยงานปารีสแซงต์แชร์แมงตั้งแต่กลางเดือนกันยาที่ผ่านมา แต่ล่าสุดแนวรับฝรั่งเศสกลับมาลงซ้อมได้เต็มที่อีกครั้ง ซึ่งนับเป็นข่าวดีของคริสตอฟ กาลติเย่เทรนเนอร์ของแปแชร์ที่จะรอลุ้นสภาพร่างกายนักเตะก่อนเกมเยือนอาชักซิโอวันศุกร์นี้ สถานการณ์แนวรับของแปแชร์ยังคงมีปัญหา เพราะเซอร์คิโอ รามอสติดโทษแบนอีกหนึ่งนัด หลังจากโดนไล่ออกในเกมที่เสมอกับแรง ส่วนกรณีของดานิโล เปเรรา ปากันหลังจำเป็นที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ โดยสื่อคาดว่าจะต้องพักอย่างน้อย 3 สัปดาห์ การกลับมาของคิมเพมเบ้ทำให้เกาติเย่มีทางเลือกมากขึ้น แต่ตอนนี้ยังต้องรอดูสภาพร่างกายและความฟิตว่านักเตะจะลงตัวจริงในเกมวันศุกร์นี้ได้หรือไม่ หากคิมเพมเบ้ยังไม่พร้อมลงสนามในเกมที่จะออกไปเยือนอาชักซิโอ คาดว่านอร์ดีมูกิเล่จะรับหน้าที่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็นคู่กับมากินยสไปก่อน เจอร์เก้นคล็อปยืนยันไม่ได้อคติต่างชาติกรณีวิจารณ์ซิตี้แพ้แชร์นิวคาสเซิลเรื่องมีงบไม่อั้น เจอร์เก้นคล็อปกุนซือของหงแดงลิเวอร์พูลชี้แจงกรณีให้สัมภาษณ์พาดพิงสโมสรแมนซิตี้ปารีสแซงต์แชร์แมงและนิวคาสเซิลว่าเป็น3ทีมของยุคปัจจุบันที่มีอำนาจใช้จ่ายแบบไม่อั้นแบบที่ทีมอื่นสู้ไม่ได้ และอยากทำอะไรก็ได้ สื่อถึงการที่3ทีมมหาเศรษฐีจากตะวันออกกลางเป็นเจ้าของทีมซึ่งมีรายงานในเวลาต่อมาว่าผู้บริหารเรือใบสีฟ้าไม่พอใจนักกับประเด็นนี้ ขณะที่เอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเวลาพูดอะไรคนเราต้องควรระวังเรื่องความคิดในประเด็นต่างๆ ในการแถลงข่าวก่อนเกมกลางสัปดาห์ สื่อถามคล็อปในประเด็นดังกล่าวว่าบทสัมภาษณ์ของเขาเข้าข่ายอคติต่อคนต่างชาติหรือไม่ ซึ่งคล็อปก็ตอบไปว่าถ้าเป็นกรณีนี้ไม่คิดว่าเข้าข่ายตนรู้จักตัวเองดีดังนั้นใครจะมาโยงตนเข้ากับเรื่องที่ห่างไกลจากนิสัยตัวเองไม่ได้ตอนนี้จำไม่ได้แล้วว่าประโยคเป๊ะๆที่พูดตอนนั้นคืออะไรแต่ถ้ามีคนตีความไปว่านั่นเป็นการเหยียดคนเอเชียคงรู้สึกแย่มากและคงเกลียดตัวเองในเรื่องนี้ บ่อยครั้งที่บทสัมภาษณ์ของตนอาจชวนให้เข้าใจผิดเข้าใจตรงจุดนี้ดีแต่ไม่ได้มีเจตนาจะสื่อแบบนั้นอาจจะเป็นคนมีความคิดว่าตนตั้งใจจะสื่อแบบนี้ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เลยมันเริ่มจากคำถามเกี่ยวกับการแข่งขันกับแมนซิตี้ก็เลยตอบไปแล้วก็มีคนเอาไปตีความจนเป็นประเด็นตนรู้ดีว่าคิดอะไรที่พูดออกไปและย้ำว่าเคารพในสิ่งที่ทีมเหล่านั้นทำเพียงแต่บางครั้งก็รู้สึกว่าบางอย่างไม่ถูกต้องเลยทีเดียว จูเซปเป้ มารอตตาผู้บริหารอินเตอร์มิลานยืนยันว่ากำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับมิลานสครินยาเร็วๆนี้ ปากหลังทีมชาติสโลวาเกียมีสัญญากับงูใหญ่ไปจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้ โดยตลอดหน้าร้อนที่ผ่านมามีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องว่าปารีสแซงต์แชร์แมงพยายามติดต่อและเจรจาเพื่อดึงตัวไปร่วมทีมแต่อินเตอร์ปฏิเสธและวางค่าตัวไว้สูงมาก แม้จะผ่านช่วงซื้อขายไปแล้วแต่อนาคตของนรับวัย 27 ยังคงไม่มีความชัดเจนโดยเฉพาะฝั่งอินเตอร์ที่ยังไม่สามารถหารือเรื่องสัญญาฉบับใหม่ได้ตามที่ต้องการ กระนั้นมารอตต้าก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองและสโมสรกำลังจะเจรจาตัวแทนนักเตะในกรณีขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปซึ่งหวังว่าทุกอย่างจะดำเนินไปตามที่คาดหวัง พวกเรากำลังหารือในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสกินยาเร็วๆนี้ สโมสรหวังว่าจะหาข้อตกลงได้สำเร็จผมเชื่อว่าเขาเป็นมืออาชีพที่รักอินเตอร์ ผมหวังว่าการเจรจาต่อรองจะเป็นไปได้ด้วยดีและมีผลที่ดีออกมา เชื่อว่าการหารือจะเกิดขึ้นนี้อีกไม่นานต่อจากนี้โดย PSG ยังคงจับตาสถานการณ์และพร้อมก็หานักเตะอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคม ยูเวนตุสตกเป็นข่าวกำลังจับตาสถานการณ์ของเอ็นโกโล กองเต้กับเชลซีอย่างใกล้ชิดหลังนักเตะทำท่าว่าจะย้ายออกจากทีมหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้า ดาวเตะวัย 31 อยู่กับเชลซีตั้งแต่ปี 2016 และเป็นส่วนสำคัญของทีมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่สิ่งต่างๆกลายเป็นเรื่องยุ่งยากเมื่อไม่นานมานี้เมื่อกองเต้ได้เล่นแค่ 2 นัดเท่านั้นนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลขณะที่สัญญาของเขาเหลือไม่ถึง 1 ปีและดูเหมือนว่าเชลซีจะยอมปล่อยเขาออกจากทีมหลังจบซีซั่น ล่าสุดมีรายงานว่ากองเต้เข้ารับการผ่าตัดที่เอ็นหลังหัวเข่าต้องพักยาวไปอีก 4 เดือนข้างหน้า